กลุ่มนักวิจัยกำลังจัดงานเลี้ยงในแอนตาร์กติกา เพราะพวกเขากำลังจะเผชิญกับค่ำคืนอันยาวนาน 6 เดือน เพื่อรับมือกับปัญหาการขาดแคลนเสบียง หลังงานเลี้ยงจะเหลือคนอยู่แค่10 คน ส่วนที่เหลือต้องกลับไปพักผ่อน ทั้ง10 คนนี้แต่ละคนมีหน้าที่ทำหน้าที่ดูแลฐานต่อไปในแต่ละวัน ในกลุ่มมีสมาชิกใหม่3 คน พวกเขาถอดเสื้อผ้า วิ่งในฐาน จุดหมายปลายทางคือข้างนอกที่มีอุณหภูมิติดลบ100 องศา นี่คือพิธีต้อนรับที่สืบทอดกันมา ค่ำคืนอันมืดมิดหายไปอย่างรวดเร็ว จอห์นและกลุ่มมาถึงตรงเวลา อย่างไรก็ตามหิมะหน้าประตูไม่ได้ถูกกวาดมานานแล้ว เห็นได้ชัดว่าคนที่อยู่ข้างในต้องเจอกับเรื่องบางอย่าง เขารีบเรียกคนมาช่วย หลังจากนั้นมีคนมาช่วยกันโกยหิมะ ต้องใช้2 คนช่วยกันพังประตูเข้าไป ตอนนี้ระบบทำความร้อนและไฟฟ้าในฐานถูกตัดขาดแล้ว ภายในบ้านมีร่องรอยการต่อสู้อย่างชัดเจน และยังพบรอยเลือดอีกด้วย เดินไปตามทางเดินเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม เพื่อนร่วมงานที่ไปด้วยกันยังพบรูกระสุนบนผนัง ไปที่ห้องของผู้บัญชาการ เขาได้กลายเป็นศพที่แข็งเป็นน้ำแข็งไปแล้ว มีรอยแทงที่ชัดเจนที่คอ ตอนนั้นมีคนในวิทยุเรียกจอห์นไปที่โรงรถ จากนั้นพวกเขาก็เห็นรถเลื่อนหิมะที่ถูกเผา อีกคันก็หายไปด้วย ข้างๆยังมีศพที่ถูกคลุมอยู่ ใบหน้าของศพถูกไฟไหม้จนจำไม่ได้ คุณหมอวิเคราะห์จากโครงสร้างร่างกายและกระดูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้หญิง นี่เป็นข่าวร้ายที่สุดสำหรับจอห์น เพราะภรรยาของเขาก็อยู่ในกลุ่มคน10 คนนั้นด้วย เขาสั่งให้ทุกคนค้นหาข้อมูลในฐาน เพื่อตามหาอีก8 คนที่เหลือ จอห์นนำทีมไปที่ห้องครัว ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากตู้ด้านหลัง เมื่อเปิดออกพวกเขาก็พบผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูหวาดกลัวอย่างมาก เธอเป็นหมอประจำฐานทัพ เห็นได้ชัดว่าเธอยังคงตกใจอยู่ จอห์นค่อยๆปลอบเธอ เพราะกลัวว่าแม็กกี้จะตื่นตระหนกไปมากกว่านี้ ในที่สุดเธอก็มีสติขึ้นมาบ้าง แล้วก็หมดสติไป ในขณะเดียวกันการค้นหาในฐานทัพก็เสร็จสิ้น พบศพ7 ศพอยู่ที่นี่ ยังมีคนหายไปอีก2 คน จอห์นรายงานสถานการณ์ที่นี่ให้ตำรวจหลินเจีย แต่พวกเขาบอกว่าต้องใช้เวลาอีก 48 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงได้ และในระหว่างนั้นพวกเขาต้องรักษาสถานที่เกิดเหตุไว้ วางสาย เขาไปเยี่ยมแม็กกี้ที่เพิ่งฟื้นขึ้นมา เขาอยากให้แม็กกี้นึกออกว่าเกิดอะไรขึ้น และภรรยาของเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หลังจากนั้นไม่นานแม็กกี้พยายามนึกถึงเรื่องราวในคืนนั้น เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากผู้ชายสองคนทะเลาะวิวาทกัน ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ทุกคนห้ามพวกเขาแล้ว ชายร่างอ้วนก็ไปที่ห้องพยาบาล เมื่อแม็กกี้ถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เธอได้รู้ว่าชายร่างอ้วนมีอาการของโรคคลั่ง เขาสูญเสียการรับรู้เรื่องเวลา คนติดต่อคอยเตือนผมเรื่องเวลา มันทำให้ผมหงุดหงิด ตอนนี้ไอ้อ้วนมองแม็กกี้อย่างหลงใหล ใบหน้าของเธอทำให้มันนึกถึงใครบางคน ในเวลาเดียวกันคนติดต่อ ถามฐานทัพในอาร์เจนตินาเกี่ยวกับคะแนนการแข่งขัน แต่โทรไปหลายครั้งก็ไม่มีใครรับสาย ตอนนี้หน้าจอแสดงสัญญาณดาวเทียมขาดหาย เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ เขาต้องไปที่สถานีสัญญาณเพื่อตรวจสอบ และบังเอิญไอ้อ้วนเห็นเหตุการณ์นี้เข้า หลังจากนั้นก็ถึงเวลาอาหาร ผู้บัญชาการถามว่ามีใครเห็นเจ้าหน้าที่สื่อสารบ้าง แต่ไม่มีใครเห็นเขาเลย เพื่อความปลอดภัยของเขา ผู้บัญชาการจึงสั่งให้ทุกคนออกตามหา ทุกคนรับผิดชอบฐานที่มั่นแต่ละด้าน เมื่อผู้หญิงคนนั้นเข้าใกล้สถานีส่งสัญญาณ เธอก็พบรอยเลือดบนพื้น จึงรีบแจ้งให้คนที่อยู่ใกล้ๆมา